หลังจากที่หาขับรถเลาะอ้อมบ้านชมบรรยากาศบ้านผาเบียดเสร็จแล้วครับขับรถย้อนมาทางรพสตบ้านผาเบียดเลี้ยวขวาเข้าไปในซอยกันเลยครับมื้อนี้เราจะไปหาเลาะเบิงทิวต้นหมากบรรยากาศทงนาบ้านผาเบียดกันพอขับรถเข้ามาในซอยครับเลี้ยวเบิ่งไปข้างหน้าก็เห็นวิวภูเขาบรรยากาศดีสวยงามคักหลายมาหาเลาะเบิงบ้านผาเบียดมื้อนี้ท้องฟ้าสดใสครับเป็นบรรยากาศหลังฝนตกพอดีถ้ามาหาเลาะก่อนหน้านี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงน่ะเจอฝนแท้ๆล่ะผมว่าพอขับรถเข้ามาในซอยสังเกตด้านซ้ายมือครับจะมีร่องน้ำมีน้ำใสๆไหลผ่านกลางหมู่บ้านไทบ้านผาเบียดเพิ่นเว้าให้ฟังว่าน้ำนี่ไหลมาจากน้ำผุดทับลาวหมู่บ้านนี่มีความอุดมสมบูรณ์ครับมีน้ำผุดไหลผ่านปลูกผักปลูกผลไม้ทำนาทำการเกษตรได้ทั้งปีพอขับรถต่อมาอีกข้างหน้าเป็นสามแยกครับเหลียวเบิ่งไปทางด้านซ้ายเป็นวัดทุ่งสว่างวนารามวัดประจำของบ้านผาเบียดมื้อนี้มาหาเลาะท่องเที่ยวบ้านผาเบียดมากันเบิดทุกคนนะครับคุณยายลำดวนคุณแม่ตุกน้องนาตาชาไอ้ซันนี่กับไอ้กุนซื้อก็มากันเบิดเลยมีนัดกันที่บ้านสวนเคียงภูคู่จ๋าพอดีแม่ตุกเรารู้จักกับเจ้าของสวนครับก็เลยเอารถมาจอดหม่องนี้บ้านสวนเคียงภูคู่จ๋าอยู่ทางไปชมวิวทิวต้นหมากทงนาบ้านผาเบียดพอดีเลยครับอยู่ตรงข้ามกับวัดทุ่งสว่างวนารามมีบริการที่จอดรถฟรีถ้าอยากเข้าไปชมวิวทิวต้นหมากบ้านผาเบียดเพิ่นบ่อนุญาตให้เอารถยนต์เข้าไปเลยครับเพราะว่าทางมันแคบครับต้องจอดรถบริเวณข้างนอกจอดแถวๆวัดทุ่งสว่างวนารามหรือสวนเคียงภูคู่จ๋าก็ได้ที่บ้านสวนเคียงภูคู่จ๋ามีรถบริการนำเที่ยวชมวิวทิวต้นหมากบ้านผาเบียดครับรถอีแต๊ก วี ไอ พี ค่าบริการคันละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทรถซาเล้งคันละแปดสิบบาทรถมอเตอร์ไซค์คันละแปดสิบบาทถ้าผู้ใดอยากออกกำลังกายอยากปั่นจักรยานกะคันละสี่สิบบาทครับที่บ้านสวนเคียงภูคู่จ๋ายังมีข้าวกำข้าวไรเบอรี่ผลผลิตจากทางการเกษตรของไทยบ้านมาจำหน่ายในราคาพิเศษอีกน้ำเด้อครับนี่เป็นแม่แจ๋วครับแม่ของคู่จ๋าเจ้าของบ้านสวนเคียงภูคู่จ๋ามื้อนี้มาหาเลาะเที่ยวกันเบิดบ้านเลยครับคุณยายลำดวนคุณแม่ตุกน้องนาตาชาอ้ายกุนซื้ออ้ายซันนี่มารถยนต์หนึ่งคันกับมอเตอร์ไซค์อีกสองคันได้เวลาออกเดินทางไปหาเลาะชมวิวทิวต้นหมากทงนาบ้านผาเบียดกันแล้วครับมื้อนี้ใช้บริการรถซาเล้งค่าบริการคันละแปดสิบบาทมื้อนี้มีครูจ๋าเจ้าของบ้านสวนเคียงภูคู่จ๋าเป็นไกด์เป็นคนขับรถพาเลาะท่องเที่ยวชมวิวทิวต้นหมากบ้านผาเบียดพอขับรถออกมาจากบ้านสวนเคียงภูคู่จ๋าครับฝั่งด้านซ้ายก็เป็นวัดเลียวเบิ่งไปข้างหน้าก็เห็นวิวภูเขาบรรยากาศดีคักหลายบรรยากาศสองข้างทางก็เป็นไร่อ้อยของไทยบ้านเพิ่นนี่แหละครับเป็นสภาพถนนหนทางทางไปชมวิวทิวต้นหมากทงนาบ้านผาเบียดทางมันแคบมันเป็นทางไปไร่ไปนาเพิ่นเลยบ่ให้เอารถยนต์เข้ามามันขับสวนทางกันลำบากพอขับรถเลยไร่อ้อยออกมาครับเลี้ยวเบิ่งไปทางด้านขวามือน่ะป๊าดผมรู้สึกตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจที่ได้ออกมาหาเลาะเที่ยวชมวิวทิวต้นหมากบ้านผาเบียดพอขับรถมาฮอดแล้วขับรถเข้าไปชมวิวชมบรรยากาศกันได้เลยครับ